สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า คลิปนี้มารีวิวเกี่ยวกับสองล้อเหมือนเคยวนเวียนอยู่แค่นี้แหละ ได้ถุงมือมาครับไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล จากจีนเลย อันนี้จากจีนเลยนะ สั่งมาเพราะว่าเป็นถุงมือหนังที่แบบว่า เป็นแบบครึ่งครึ่งนิ้วอะไม่เต็มนิ้ว เพราะว่าบางทีเนี่ยผมรู้สึกว่าอยาก operate พวกกล้องเวลาใส่ถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมัน operate ไม่ได้เลย ก็เลยแบบเออเอานี้แล้วกันซื้อมานะครับ บ้านเรามีไหมบ้านเราก็มีแต่ว่าราคามันก็ใช้ได้อะ เกือบพันนะที่ผมเห็น อันนี้ผมได้มาห้าร้อยห้าร้อยงานสวยด้วย คลาสสิกคลาสสิกนะครับ ก็แบรนด์ เอ็ม เจ Moto ผมก็ไม่รู้หรอก เนี่ยเนี่ย เอ็ม เจ Moto นะครับเขาบอกว่าเป็นอะไร Welcome to เอ็ม เจ Moto a brand that is dedicated to provide high quality motorcycle motorcycle protective gear to rider across the country. Our product began in สองพันสิบห้า โอ้โห บริษัทนี้ผลิตมานานแล้วเหมือนกันนะ เออ ประมาณนั้น ให้ดูงาน งานก็ถือว่าทำออกมาสวยดีนะ ห้าร้อย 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 แต่ผมกดโค้ดลดได้อีก ข้างในก็ หนังจริงไหมเนี่ย ใช่ใช่หนังหนัง ดูแลดูแลหนัง นี่นี่มันจะมีเย็บผ้าบุไปด้วย แต่ว่าเป็นหนัง แต่ว่าหนังบางแหละ ของพวกนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าบางคน concern นะ กลัวเรื่องมาตรฐาน ซี อี approve อะไรเงี้ย ก็จัดของแพงได้ไม่ว่ากันนะครับ แต่นี่คือผมว่าเอาแค่นี้ก็พอ ขี่รถเล็ก ขี่รถเล็ก ไม่ไม่ใช่ขี่อันนี้ <laughs> ไม่ขี่นี้ อันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกัน แต่ถ้าขี่รถเล็กอย่างผมขี่ประกัดไอตัว Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ความเร็วไม่เยอะ เอาแค่นี้ก็พอนะครับ ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เนี่ยผมว่ามันไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ยุโรปนะ เพราะว่าปกติ สอง เอ็กซ์ แอล ที่ผมใส่อ่ะแม่งใส่ไม่ได้ อย่างไออะไรอ่ะ โมโตโมโตวูฟผมก็เจอปัญหาว่าโมโตวูฟเนี่ยผมต้องใส่ไซส์เบิลมันใส่ไม่ได้เวลโคเวลโคก็ถือว่าดีครับเวลโคดีเวลโคดี เนี่ยเนี่ยแต่ว่าไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยเนี่ยเนี่ย สอง เอ็กซ์ แอล สำหรับผมผมว่าอาจจะหลวมไปนิดนึงด้วยซ้ำนะ ฟิตกว่านี้นิดนึงอ่ะก็จะดีแสดงว่าผมอาจจะต้องซื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล แต่ เอ็กซ์ แอล เวลาใส่ก็จะยากละใส่เข้าออกยาก สอง เอ็กซ์ แอล ผมก็ว่าได้อยู่เนี่ยตรงนี้มีกาดอ่อนด้วยอ่าแต่ตรงนี้ไม่มีนะ ข้างล่างนี้ก็ไม่มีนะ มีตรงนี้เป็นบุบุนุ่มนิดหน่อยอ่าข้อดีของไอ้พวกนี้ถุงมือครึ่งข้อ ก็ข้อดีเลยคือแน่นอน operate พวกโทรศัพท์โทรศัพท์มือถือหรือกดปุ่มกดปุ่มอะไรเงี้ยง่าย ก็ยังปกป้องได้ประมาณหนึ่งเพียงแต่ว่านิ้วเนื้ออะไรเนี้ยมันก็จะโล่งๆ เวลาขี่ตากแดดก็นิ้วก็ดำเลย <laughs> ถอดมาครึ่งข้อครึ่งข้อ แต่โดยรวมผมว่า work เนี่ย เออ ดีเวลาที่ผมจะสั่งงานในโทรศัพท์หรือว่ากล้องแล้วมันจะสัมผัสได้ง่ายขึ้น เพราะเป็นของเดิมผมจะแบบกดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะไอ้ปุ่มไหนปุ่มไหนวะ เออแล้วที่ผ่านมาเลยกลายว่าบางครั้งผมก็ไม่ได้ใส่ถุงมือ มันก็รู้สึกแบบคนมันเคยใส่ถุงมือประจำอ่ะมันจะอึดอัด เออแบบนี้ผมว่า work อันนี้ก็เหมาะแหละผมไปขี่ตัว ซี ที ห้าร้อย ห้าร้อย นะครับ แล้วเวลาจะเก็บก็ถือว่าเขาก็ออกแบบมาให้เก็บเป็นคู่ได้ดีนะ ผมก็ ผมก็ว่าเขาเข้าใจดีไซน์นะ ก็คือไอ้กระดุมที่เมื่อกี้ผมแกะให้เพื่อนๆดูอะ เวลาแต่นิดนึงนิดนึงถ้ามีตัวเกี่ยว ให้ดึง จะดีมาก อันนี้ไม่มี มันก็เลยต้องค่อยๆดึงอย่างเงี้ย ถ้ามีตัวเกี่ยวนี่คือแบบดึงขึ้นไปได้เลยอืม ตัวนี้ก็จะเป็นกระดุมแป๊กติดให้เป็นคู่ แม่เป็นไง ไม่แยกจากกันครับชีวิตนี้ เธอกับฉันอ่ะ โอเคนะ ดีเลยอ่ะ ห้าร้อยต้องจ่ายแพงมาก อืม ประมาณนี้เลย เพื่อนไหนสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ อันนี้ผมได้มาจาก Shopee Shopee เออ นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบผมมีอะไรคลิป วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ